Let It Be หนึ่งในเพลงที่ถูกหยิบ ยกเปิดซ้ำบ่อยๆ มากที่สุด ขับร้องโดยพอล แมคคาร์ทนีย์และเพื่อนร่วมงานที่เป็นที่รักอย่างยิ่งจอห์น เลนนอน ถูกปล่อยในอัลบั้มสุดท้ายที่เผยแพร่ในนามของ The Beatles โดยมีชื่ออัลบั้มเป็นชื่อเดียวกับเพลงดัง Let It Be โดยเผยแพร่ครั้งแรก ในปี 1970 นอกจากนี้ ชื่อเพลง Let It Be ยังเป็นชื่ออัลบั้มชุดสุดท้าย The Beatles เพลงนี้จึงเปรียบ เป็นบทเพลงปิดฉากสี่เต่าทองอย่างสิ้นเชิง ซึ่งตรงกับสถานการณ์สมาชิกทุกคนที่จะเลือกทิ้ง The Beatles ไว้เบื้องหลังก่อนที่จะเดินไป ในทางของตัวเอง เป็นแนวเพลงที่เป็นร็อกและป๊อป และเป็นแรงบันดาลใจ ของพอล แมคคาร์ทนีย์ที่เขียน จากบทเพลงเป็นเรื่องราวของ วิธีการทำงานและเรื่องส่วนตัว ที่มีความขัดแย้ง ในวง The Beatles เพลงนี้ถูกกลั่นกรองให้ผู้รับฟังได้สะท้อนอารมณ์และความรู้สึก ในบทเพลง ในสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดคือ บทเพลงนี้สะท้อน เรื่องอารมณ์และความรู้สึกได้อย่างดี และทำนองที่เพราะและสดับฟังได้ลึกซึ้งถึงอารมณ์และ ความรู้สึก เข้าไปในข้างในหัวใจได้อย่างดี ผมวีรวัฒน์ มัคคภาวี 661211048 ศิลปากรครับ